มีบักถั่วอีก บ่มีแต่เห็ดตัว มีฮอดบักถั่ว ขายซุอย่างซุแนว ปลูกเอง ปลูกเองขายเอง แม่ค้าประจำบ้านโคกเมือง อันนี้แม่ค้าข้าวโพดย่าง ค้าข้าวโพดย่างนี่ก็ปลูกเบิดปี บ่ได้ขาด เอามาย่างขายเอง ผู้ดีสามถุงหนึ่ง เงินมาสวด
วันนี้ไปหาเห็ดเนาะ ที่ไหน
มันขาดหักไหม มันหนัก เอามามันหนัก
โอ้ย แล้วจะมาพาสวนจะมาเอา
ค่อยสิได้บ่ลงตรงนี้กะตาหนึ่งใส่หน่อโจด กะตาหนึ่งก็ใส่เห็ด ไปสองคน
มีฮอดหน่อไม้พญายกุล ขอบคุณไปใส่คือบ่เห็นไปเก็บเห็ดจักเทื่อ
ไปบ้าน
หมกหยัง หมกปลา สำราญ คุณแม่สำราญบ่พ้อกันจักเทื่อ
เห็นบ่ หาบเงินหาบทองมาอยู่
โอ้ย บ่พุ่น เงินทองเพิ่น
พี่หาบเงินหาบทองมาเห็นบ่พุ่น
แม่สำราญตัวจริงมาฮอดแล้วมื้อนี้ ผักหญ้าเพิ่นน่ะ
อึดบ่อยาก
โอ้ย นี่ผักกะแยง ดอกหอมดอกมันแน่ ผักกะแยง
แยงบ่ขาย
ผักกะแยง
บ่ขายราคาดอก
บักเขือ เบิ่งบักเขือเพิ่น
เผือกก็มีครับ
มีเผือก มีข่า โลจักบาทนี่ เฮ็ดงามเด้อ โล 30 ข่าเหลือง
นี่เผือกงามงามแม่นบ่เพิ่น นี่คือเอกเด้อ จ้า
มีหอมบักนาว บักนาวเจ้าของเองนี่ แม่สำราญมีของวางตลาดแล้วมื้อนี้
เดี๋ยวเรามาเอา
สีเหลืองมันบ่ เผือกเหลืองพี่น้อง เผือกเหลือง บักเขือสดๆ เขือสดๆ เก็บใหม่ๆ
ปลูกแล้ว 30 40 ต้นแล้ว
ขายดีบ่แม่ค้า
ขายดีค่ะ
มันยังเว็นอยู่เนาะ
ขายดี
ท่านมีคน ค่าปลูกเอง ของสดๆ เก็บจากสวนสดๆ ใหม่ๆ
ขายผักนั่นแหละ ส่งลูกเรียนจนจบ <laughs> กล้าคุยเด้อ
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งได้บ่น้อยบาทแล้ว เฮ็ดประจำ
เอาเบิด 900,000 พุ้นแล้ว 5 ปี 900,000 ค่ะ เบ็ดเสร็จ ไม่ได้เป็นหนี้ใคร
ขายผักเล็กๆ น้อยๆ แต่ว่าเฮ็ดประจำ พริกเพิ่น
เนี่ย เนียน
โมโยโม ได้ค่ะแม่พ่อ
มาฮอดก็เบิดแต่คนมาซอย พวกยายๆ ป้าๆ เพิ่นมาซอย เอาของลงวางแล้วก็เมี้ยนให้มันงามๆ เก็บให้มันงามๆ ขาย
ได้เงินบ่ได้บ่ ได้เงินบ่ได้บ่สิได้กับเราหามึง
เฮ็ดซอยสิเลี้ยงแต่เหล้าติ
ร้านไข่กูจะมันคักเนาะ
เลี้ยงนมก็ได้ดอก บ่ต้องเลี้ยงเหล้า ผู้เฒ่ามันสิเมา อันนี้
แม่น
โหระพา โอ้ย
นั่นจ้ะ นั่นดิ
นี่เด้เป็นถุง
ถุง 10 บาท เอาแบบใด
ลุงเห็นเขาปั่นใหม่ๆ
โอ้ย ก็เหมือนกัน
จะได้
ก็มาเมื่อวานนี่
เพิ่นจะได้อันใหม่ อันนั้นก็เอามาพร้อมกันนั่นแหละ เพิ่นจะได้อันใหม่ๆ ไหมค่ะ
ใส่ดำๆ
จะได้อันใหม่
แล้วกลับไปมาเอา
ขึ้นฮอดยายฮอนเนาะ แล้วก่อน
ยายฮอนอยู่ไสกันสิ
ไปใส่บุญ
ยายฮอนก็อยู่บ้านละ มาบ่ได้ พ่อเพิ่นอยู่เพิ่นนะ เพิ่นมาบ่ได้ เหนื่อยแล้วไปไม่ไหว ขายได้ ซื้อไอ้เช่าแผงขายในค่าตลาดบ่มา ซื้อของจากตลาดขายเลย
แกงบักนัดค่ะ เดี๋ยวพูดแกงอร่อยนะ แต่งานแต่งานเลยแหละ
เก็บใหม่ๆ เลย เก็บเพิ่นงามๆ
งามๆ มัน
นี่ยังคือมาได้
เชื่อผู้ใดล่ะซื้อในจัก 10 บาท
เดี๋ยวเขาจะ เดี๋ยวถือว่าขาย
เดี๋ยวคุณแม่สำราญ
เดี๋ยวคุณแม่สำราญจะให้จ้ะ 40 บาทจ้ะ
จัดของบ่ทันแล้ว ลูกค้ามารอเต็มพี่น้อง ของเพิ่นขายดีดี ของฮั้วของสวนเฮ็ดมาใหม่ๆ เก็บมาใหม่ๆ สดๆ
ค่ะ เพิ่นไหม
เอาหยัง เอาบักเขือบ่
จังว่าจังซี่
เอาบักเขือทำ เอาบักเขือ
ยาค่า 5 บาท
ร้านที่นั่นเอาถุงมาให้
นี่นี่ ตัวนี้ละไปใส่ต้มปลา
ถุงว่าไง
ไอ้เจ๊ดำ
ข่าเหลือง
เอาถุง
มื้อนี้ล่ะ
เอาถุงมาให้เพิ่นแหน่ เพิ่นจะเอาบักเขือค่ะ
มื้ออื่นยังไปเด้อ มื้ออื่น
โอ้ เพิ่นสิจัดใส่เฮ็ดถุงละ 10 ละ 10 นี่บ่
ทันได้ไป
อ่อนๆ ค่ะ
อ่อนๆ เด้อ
อ่อนเบิด
ใหญ่แต่ว่าบ่แก่เด้ พอดีเขามักหน่วยส่ำนี้ล่ะ
ใหญ่
เจ้าก็เอาใหม่ เอาหน่อยๆ น้อย
เออ
มันอ่อน
บ่แก่ดอก อ่อนคือกัน
อ่ะ
10 บาท ไข่เซ่ เบิ่งแหน่ 10 บาท 10 บาท ไข่เซ่
อ่อนเลยนี่ ปลอดสารพิษด้วยนะคะเด้อ
หน่วยนี่เขาก็เปลี่ยนเนี่ยนี่ มันแก่แท้เด้นี่
แก่แท้
อีหลี เพราะว่าเขาจะไปป่นนะ
ก็ยังที่ยังอันบ่ตัดต้นนั้นมันโป่งไม่ก่อนที่สุด นั่นไง
ยังค่อยตัดต้นมันถึงก็ลงต้นมันถึง
มันขาดเองมันตัวเป็นตัวมีต้นของไอ้ปูมันตัวนี้บ่มีต้น